ค่ะในคลิปนี้นะคะเราจะใช้โปรแกรมในการหาคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยม โดยใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า float กันค่ะ ค่ะเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ เราก็ต้องเขียนโครงสร้างของภาษา C ซึ่งปกติเราก็ต้องเขียนทุกครั้งเพื่อเริ่มการเขียนโปรแกรมค่ะ ค่ะ ต่อมาแล้วก็จะทำการประกาศตัวแปรที่มีชื่อว่า int b และ h ค่ะ ซึ่งจะเป็นค่าจำนวนเต็มของฐานและความสูงค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เราก็จะประกาศตัวแปรอีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือ float area ค่ะ ซึ่งจะเป็นการเก็บค่าของพื้นที่นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการประกาศตัวแปรที่แสดงค่าเป็นจำนวนเต็ม เพื่อเป็นการหาค่าพื้นที่ ค่ะ ในบรรทัดต่อมานะคะ แล้วก็จะแสดงประโยคข้อความว่า print insert size base เพื่อกรอกเลขจำนวน เพื่อกรอกจำนวนเลขฐานค่ะ ค่ะ ต่อด้วย scanf เพื่อรับค่าฐานค่ะ ค่ะ บรรทัดต่อมาก็ให้แสดงประโยคข้อความว่า please insert size height ค่ะ ต่อมาแล้วก็ scanf เพื่อรับค่าความสูงค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะกำหนดสูตรในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม ซึ่งก็คือ 0.5 คูณฐานคูณ0 0 หรือว่า1ส่วน2คูณฐานคูณสูงค่ะ ค่ะ แต่ในที่นี้เราจะใช้เป็น 0.5 คูณฐานคูณสูงกันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะประกาศ printf เพื่อแสดงผลทั้งหมดออกมาทางหน้าจอค่ะ ค่ะ สุดท้ายเราก็จะจบการทำงานด้วยคำสั่ง getch และก็ return 0 ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็ที่ไปที่ไฟล์ แล้วก็ save as แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลเป็น .c นะคะ ค่ะ แล้วก็บันทึกได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปแล้วก็ compile and run ได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปแล้วก็ ค่ะ ก็จะปรากฏข้อความให้เราใส่ค่าฐานกันนะคะ ในที่นี้เราจะใส่ค่าฐานเท่ากับ 3 ค่ะ ใส่ความสูงเท่ากับ 5 ค่ะ ค่ะ ก็จะสามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมรูปนี้จะมีค่าเท่ากับ 7.5 ค่ะ